สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
การจัดเก็บรายได้เมื่อเทียบกับ จี ดี พี ลงมาอยู่ในระดับร้อยละสิบสี่ถึงร้อยละสิบห้าซึ่งเป็นสัญญาณอันตรายครับตรงนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดเพียงแต่อยากจะตั้งเป็นข้อสังเกตเอาไว้ให้ท่านสมาชิกได้คิดได้พิจารณากันในอนาคตนอกจากนี้ถ้าหากเราไปดูไส้ในของงบประมาณสิ่งที่น่าตกใจที่ควรจะต้องดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วนก็คือภาระผูกพันในงบประมาณที่มียอดสูงถึง หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบสาม การจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีในอนาคตจะมีความรุนแรงมากขึ้นไปอีกเกิดสภาพที่เรียกว่าเป็นกับดักทางงบประมาณเพราะมีภาระผูกพันที่สะสมพอกพูนซึ่งแก้ไขยากถ้าหากไม่เริ่มต้นแก้ไขณบัดนี้ ขอบคุณครับท่านประธาน เรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กับผมนายวีระธีรภัทรานนท์ในฐานะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอขออภิปรายแสดงหลักการและเหตุผล ที่ผมได้สงวนความเห็นในมาตราสี่ของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้โดยเสนอให้ปรับลดวงเงินงบประมาณร้อยละสิบ จากที่รัฐบาลได้เสนอมาเป็นจำนวน สามล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นหกร้อยล้านบาทดังนี้ครับ แต่ก่อนที่ผมจะอภิปรายซึ่งจะใช้เวลาของที่ประชุมไม่มาก ผมอยากจะแสดงความขอบคุณต่อคณะกรรมการบริหารของพรรคประชาชนที่ให้โอกาสผมซึ่งเป็นบุคคลภายนอกได้มาทำหน้าที่ในฐานะกรรมาธิการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในสัดส่วนของพรรคประชาชนร่วมกับกรรมาธิการท่านอื่นๆโดยให้ความเป็นอิสระกับผม ในการทำงานอย่างเต็มที่ <coughs> ท่านประธานครับ การจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีซึ่งอาศัย พระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นสำคัญ ในการกำหนดกรอบกติกาและมาตรฐานในการบริหารรายได้ การใช้จ่าย และการก่อหนี้ของรัฐ เพื่อให้การเงินการคลังของประเทศมีความมั่นคงและยั่งยืนโดยไม่รวมกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องอีกจำนวนหนึ่งนั้น แม้จะดำเนินการกันอย่างรอบคอบ มุ่งหวังให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ก็จริง แต่จากประสบการณ์ ที่ผมเข้ามาทำหน้าที่ ในฐานะกรรมาธิการวิสามัญ ตลอดต่อเนื่องสองปี ทำให้ผมมีความเป็นห่วงเป็นใย กับสถานภาพทางการเงินการคลังของประเทศในปัจจุบันและในอนาคต มากกว่าเดิมที่เป็นเพียงผู้รับรู้ในฐานะผู้สังเกตการณ์ ถ้าหากเรา ยังมีวิธีคิดแบบเก่า วิธีการแบบเดิม ในการบริหารจัดการการเงินการคลังของประเทศอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน เราจะมีปัญหา เราจะเจอ วิกฤตการเงินการคลังในอนาคตอย่างแน่นอน สิ่งที่เป็นปัญหามาโดยตลอด และจะเป็นปัญหาหนักหนาสาหัสมากขึ้นต่อไปในอนาคต เรื่องหนึ่งก็คือ เมื่อเราดูวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำหนดเอาไว้ทั้งสิ้น สามล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นหกร้อย ล้านบาท และอย่างที่เราทราบกันดี ว่าเป็นการจัดทำงบประมาณแบบขาดดุล โดยมียอดขาดดุล แปดแสนหกหมื่น ล้านบาท และมีประมาณการรายได้เอาไว้ที่ สองล้านเก้าแสนสองหมื่นหกร้อย ล้านบาท ถามว่าปัญหาคืออะไร คำตอบคือ ประมาณการรายได้ครับ แม้ว่าสี่หน่วยงานหลักที่ร่วมกันประเมินอัตราการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจอันประกอบไปด้วย กระทรวงการคลัง สำนักงบประมาณ สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และธนาคารแห่งประเทศไทย จะดำเนินการในเรื่องนี้อย่างรอบคอบ แต่ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นก็คือ ประมาณการที่ใช้ในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยคาดว่า เศรษฐกิจไทย จะขยายตัวในช่วงร้อยละ หนึ่งจุดสาม ถึงร้อยละ สามจุดสาม โดยมีค่ากลางอยู่ที่ประมาณร้อยละ สองจุดสาม เท่าที่เราพิจารณาจากความเป็นจริงในขณะนี้ ต้องบอกว่า อัตราการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า น่าจะขยายตัวต่ำกว่านั้นมาก นั่นเป็นผลทำให้ ประมาณการรายได้ที่ตั้งไว้ สูงกว่าความเป็นจริง และทำให้ต้องนำเงินคงคลังมาใช้ และตามมาด้วยการตั้งงบประมาณเพื่อชดใช้เงินคงคลังในอนาคต อย่างเช่นงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ได้ตั้งวงเงินรายจ่ายเพื่อชดเชยเงินคงคลังเอาไว้มากถึง หนึ่งแสนสองหมื่น สามพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท นอกจากนี้ งบประมาณรายจ่ายจำนวนหนึ่ง นอกนอกจากนี้งบประมาณรายจ่ายจำนวนหนึ่งไม่ส่งผลต่อเศรษฐกิจ เพราะเป็นเพียงการโอนเงินเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นการชำระคืนต้นเงินกู้ การชำระดอกเบี้ยจากเงินกู้ยืม การชำระคืนเงินต้นและดอกเบี้ยให้รัฐวิสาหกิจตามพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังรวมทั้งการตั้งงบประมาณรายจ่ายเพื่อชดเชยเงินคงคลังเมื่อทำประมาณการรายได้ ผิดพลาด นี่เป็นภาระทางการคลังที่น่าห่วงใยเป็นอันมาก ในเวลาเดียวกันการตั้งงบประมาณรายจ่ายที่ไม่สอดคล้องกับประมาณการรายได้ ทำให้การตั้งวงเงินงบประมาณรายจ่ายนั้นสูงกว่าความเป็นจริง ทำให้ต้องกู้ยืมด้วยการทำงบประมาณขาดดุลเป็นจำนวนมาก สิ่งที่ทำก็เป็นเพียงแค่มิให้ ขัดต่อพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังขัดต่อพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณเท่านั้น การบริหารจัดการงบประมาณรายจ่ายแบบนี้ นับวันจะสะสมพอกพูนความเสี่ยงทางด้านการเงินการคลังของประเทศมากขึ้นตามลำดับ นี่ยังไม่รวมรายได้จัดเก็บเมื่อเทียบกับผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ ที่มีลักษณะถดถอยจากเดิม ที่เราเคยเก็บได้ประมาณร้อยละสิบเก้าถึงร้อยละยี่สิบในอดีต ปัจจุบันการจัดเก็บรายได้เมื่อเทียบกับ จี ดี พี ลงมาอยู่ในระดับร้อยละสิบสี่ถึงร้อยละสิบห้าซึ่งเป็นสัญญาณอันตรายครับ ตรงนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียด เพียงแต่อยากจะตั้งเป็นข้อสังเกตเอาไว้ให้ท่านสมาชิกได้คิดได้พิจารณากันในอนาคต นอกจากนี้ ถ้าหากเราไปดูไส้ในของงบประมาณ สิ่งที่น่าตกใจ ที่ควรจะต้องดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วนก็คือ ภาระผูกพันในงบประมาณที่มียอดสูงถึง หนึ่งล้านหกแสน ห้าหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท ซึ่งแบ่งออกเป็นรายการที่เป็นภาระผูกพันที่มีมาก่อน มากถึง หนึ่งล้านสามแสนสี่พันห้าร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท และเมื่อรวมกับภาระผูกพันงบประมาณที่เป็นรายการใหม่ที่เริ่มในงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อีก สามแสนห้าหมื่นสองพันเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทแล้ว นั่นเท่ากับว่าการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีในอนาคตจะมีความรุนแรง มากขึ้นไปอีกเกิดสภาพที่เรียกว่าเป็นกับดักทางงบประมาณเพราะมีภาระผูกพันที่สะสมพอกพูนซึ่งแก้ไขยาก ถ้าหากไม่เริ่มต้นแก้ไขณบัดนี้ อันที่จริงในปีที่แล้วที่มีการพิจารณางบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมได้เสนอแนวทางจัดทำงบประมาณแบบ Zero Growth คือไม่เพิ่มวงเงินงบประมาณรายจ่าย แล้วก็จัดทำงบประมาณเท่าที่มีความจำเป็น พูดง่ายๆ ก็คือ ใช้เงินกู้เป็นหลัก เงินกู้เป็นรอง สำหรับเงินกู้ ถ้าหากจำเป็นต้องใช้ก็ใช้แต่พอทำเนา ไม่ใช่ใช้จ่ายเกินตัวเป็นหนี้สินพอกพูนในอัตราเร่งที่น่าเป็นห่วงอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ท่านประธานครับ ถ้าหากเราดูยอดงบประมาณรายจ่ายที่มียอดขาดดุลประมาณร้อยละสี่กว่าๆต้องบอกว่าอัตราที่เกินร้อยละสี่เมื่อเทียบกับ <coughs> จี ดี พี เป็นอัตราที่เป็นอันตราย เพราะว่ามาตรฐานในการ มาตรฐานในการขาดดุลงบประมาณที่สมควรจะเป็นนั้นควรจะอยู่ในระดับไม่เกินร้อยละสาม ด้วยเหตุที่ภาวะเศรษฐกิจของเรามีลักษณะที่ ชะลอตัวต่ำก็จะยิ่งทำให้ปัญหาเรื่องการขาดดุลงบประมาณเมื่อเทียบกับ จี ดี พี เป็นปัญหาที่หนักหนาสาหัสมากขึ้น ทั้งหมดที่ผมลำดับความมา ก็เพื่อจะบอกว่า ถ้าเกิดท่านได้อ่านรายงานการคลัง รายงานความเสี่ยงทางการคลัง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และแผนการคลังระยะปานกลางปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ต้องบอกว่า ในรายงานทั้งสองฉบับนั้น ได้สะท้อน ส่งสัญญาณว่าอาจจะเกิดวิกฤตการเงินการคลังในอนาคต ถ้าหากเราไม่ดำเนินการแก้ไขอะไรนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ทั้งหมดข้างต้น เป็นเหตุผลที่ผมได้เสนอความเห็น ให้ตัดลดงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ลงเป็นร้อยละสิบ ทั้งนี้เพื่อปรับฐานการเงินการคลังให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ที่ไม่ใช่เป็นการสะสมปัญหาจนกลายเป็นวิกฤตการเงินการคลังในอนาคต จึงนำเรียนมาให้ท่านสมาชิกได้พิจารณาขอบพระคุณครับ